ทัวร์เข้ามาเยอะมากเลยฮะตอนนี้
มียอดจองหรืออะไรเข้ามาล่วงหน้าไหมครับในขนาดนี้ครับ
มีครับมีครับตอนนี้ เช่นลอยกระทงที่เราจะถึงโรงแรมในเมืองเชียงใหม่นี่ 90% แล้วนะฮะ จองไป 90% แล้ว คนไทยที่จะขึ้นมาเที่ยวเชียงใหม่ต้องจองโรงแรมล่วงหน้านะช่วยกระจายข่าวตรงนี้ก็คือ อยากจะให้คนไทยที่จะขึ้นมาเที่ยวช่วยจองล่วงหน้านิดนึงโรงแรมในเชียงใหม่ ในตัวเมืองนะฮะแต่ว่ารอบรอบตัวเมืองก็ยังมีอยู่รอบรอบนอกรอบนอกนิดนึง ยัง
ครับช่วงเทศกาลลอยกระทงเนี่ยทางโรงแรม
ครับ
เห็นเจอ ชื่นชม จะคอยคลายความสุข ใจน้อยแอวดอยแสนเกินกระไร
ทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ สนับสนุนกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่จะนำไปอวด พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนที่อยู่ใน
เครือข่ายเตรียมพร้อมที่จะจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ประจำปีสายนาทีวิถีแห่งวัฒนธรรมค่ะ
So ladies and gentlemen, we both would like to welcome all the distinguished guests, ladies and
ปัญหาลักษณะของการชะลอตัวของรถที่ผ่านไปผ่านมาดังกล่าวแก่นักท่องเที่ยวทุกคนทุกท่านนะครับรวมถึงการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับให้เกิดเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยว นะครับไม่ว่าจะเป็นของชาวต่างประเทศ